โมทนาสดุดี ฉลองครบรอบ 60 ปี โรงเรียนรุ่งอรุณวิทยา ขอเชิญร่วมงานเฉลิมฉลอง โอกาสครบรอบ 60 ปี โรงเรียนรุ่งอรุณวิทยา วันเสาร์ที่ 29 ตุลาคม 2565 ณ อาเวมารีอาโดม โรงเรียนรุ่งอรุณวิทยา อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ชมการแสดงความสามารถของนักเรียน และลุ้นรับรางวัลใหญ่ อาทิเช่น รถยนต์ รถจักรยานยนต์ โทรศัพท์มือถือสร้อยคอทองคำ และรางวัลอื่นๆ อีกมากมาย ติดต่อซื้อบัตรได้ที่ห้องธุรการหรือโทร 044 311 202 ต่อ 118 เริ่มงานเวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไป